สวัสดีครับ เก็บกลับเหมือนเดิมครับเช้านี้ หมายก็ จะเป็นป่า ข้าวนะครับที่เขาเกี่ยวไปแล้ว นู่นนะครับนั่นนะที่ดักไว้นะ กระดักขาวๆไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนครับ มันต้องเดินเข้าไปครับ นะครับ นี่ครับที่ดัก เลาะไปนี่ครับ เมื่อกี้รถจอดอยู่นู่นเดินเข้ามา แต่อันที่จริงทางมันก็มีครับตรงเนี้ย ไม่รู้ครับลืม ไม่ได้ลืมว่า มัน ไม่รู้จักทางเข้า เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็นเหยื่อลูกชมพู่นะครับ โอ้ ทางอย่างดีเลย หนูไม่ลั่นเลยดูครับ อู้ อะไร หูทางอย่างดีเลยเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ คันนาเดียวอัดถี่ยิบเลย นี่มาแล้วหนึ่งตัว <laughs> อยู่นี่ครับ กลับวางไว้ตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยดูดิ นี่เราก็เอากองข้าวมาอ้อยไว้แล้วเนี่ย นี่ก็ไม่ลั่น ดูมันเดินครับ เนี่ย ดูดิ เนี่ยนี่ก็ไม่เอา อู้ ดูครับ น่ะ รอยข้าวยังไม่ใหม่เลย นี่ดูทางมันนี่ครับ เห็นนะ <laughs> ต้องหาเป็นพวกข้าวโพดหรือไม่ก็ เหยื่ออะไรก็ได้ครับ ที่มัน อันนี้มันเป็นผลไม้ไง ฮะ โอ้ ดูครับ ไม่เอา โอ้ <laughs> หางยังดีเลยนะจะว่าไม่มีหนูเป็นไปไม่ได้เนี่ย นี่ นี่ได้ตัวครับ เนี่ยดูดิ มันออกมาคุยกันเนี่ย นี่ครับหนูรุ่นนี้แหละ หนูพุกครับ ดูขนาดนี้บ้างครับ เหยื่อมันไม่ได้เรื่องมั้ง เนี่ย ดูทางมันนะ มันเดินกันนี่แบบ หลังนี้กระดาษ อยู่ฝั่งขนูนครับกลับ ฝั่งนี้อยู่นี่ เนี่ยมันก็ยัง <laughs> ไม่ลั่นครับหรือหนูมันห่างตัวหรือว่าเหยื่อมัน ไม่นั่นครับ ดูดิทางมันเนี่ย อันนี้ รอยดึงไปนะครับเนี่ย ดึงไปแล้วแบบเชือกตึงเลยแต่กลับไม่ลั่น ให้ลั่นไม่อยากจะลั่น นู่นครับ ผมกลับมาจากทำงานก็จวน จะ4 โมงแล้วครับ รีบ ก็เลยหาเหยื่ออะไรไม่ทัน เดินไปหลังบ้านก็เอาเหยื่อนี้แหละ ตอนแรกว่าจะเอามะกออย่างเดิมแล้วแต่มันเละหมดเลยครับมะกอ <laughs> ที่คลิปวันนั้นน่ะ โอ้โห อันนี้ก็ลอยดึงนะเนี่ยแต่กลับไม่ลั่นครับ ตีผ้าเฉยดูรูนี่โอ้โห นี่ครับกลับมาม้วนอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวหาก่อนเผื่อตายแถวๆนี้ <laughs> ทางนี่ระดับเทพๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าลองมาซ้ำมันต้องเป็นเหยื่อที่มันดีกว่านี้เนาะ เนี่ย นี่ก็ร้อยกลับแบบพลิกแพลงเลยโหแล้วกัดหญ้าเอ้ย กัดเชือกเลยครับ อย่าหาว่าเขี่ยนะครับที่ใช้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ มันใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ หนึ่งเจอหนูไม่ตายก็ช่วยได้ครับ สองเจองูเจออะไรมันใช้ได้หลายอย่างครับ เนี่ย แต่หนูตัวไม่โตหนูจะรุ่นๆเดียวกันเลยครับ นี่นะใกล้จะหมดแล้วครับ เดินยาก ทางมันก็ดีๆทั้งนั้นเนี่ย เหยื่ออาจจะเป็นที่เหยื่อก็ได้ครับเหยื่อกากครับ นี่ไม่มีมาเลย น่าจะเป็นหลังสองหลังสุดท้ายแล้ว เนี่ย ดูมันกัดหญ้ากัดอะไรกันแบบ ครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปแต้มกันที่รถ เดินไปก็ คุยอะไรไปด้วยครับ เนี่ยสภาพหมายมันก็ยังดักได้เยอะนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เหยื่อ น่าจะเป็นที่เหยื่อเนาะหนูไม่เกี่ยว <laughs> อุ๊ย มันหาไม่ได้ครับ จะเอาหัวเชื้อตกปลาอะไรก็ต้องออกไปซื้อข้างนอกอีก แล้วไม่ว่างเลยครับวันนี้ จะถึงรถแล้วครับ นะครับ สรุปแต้มครับ <laughs> 2ตัว นี่ กระไซก็ใช้ได้อยู่ มันอยู่ครับในเหยื่อ นี่ครับ ชมพูเน่าด้วยเหอะ <laughs> ปัญหาหลักมันคือตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> มันหาเหยื่อไม่ทันครับ มันรีบครับกลับมาจากทำงานครับ แล้วของก็ไม่ได้ขาย เราก็ไม่ได้ออกตลาด แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อเหยื่ออะไรมาเลย 2ตัวครับ <laughs> สภาพหมายมันก็ดูดีนะ หนูมันก็ยังมีตัวครับ ครับฝากแนะนำเหยื่อหน่อยก็ได้นะครับ ใครมีเหยื่อเด็ดๆครับ เดี๋ยวขอล่ำลาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ